สวัสดีค่ะ สื่อต่างประเทศ เผยดีเทลความหรูหราของคฤหาสน์พิปป้ามิดเดิลตัน พระขนิษฐาของเคทมิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ที่มีมูลค่าสูงถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ที่ประทับหลักของดัชเชสเคทคือพระราชวังเคนซิงตันในกรุงลอนดอน แต่พระขนิษฐาหรือน้องสาวอย่างพิปป้ามิดเดิลตัน อาศัยอยู่ห่างออกไปแค่เพียงเล็กน้อยในเขตเชลซี ซึ่งบ้านของเธอมีสิ่งอำนวยความสะดวก ดังโรงแรมหรูสุดน่าประทับใจ สำหรับเจมส์ แมทธิว สามีของพิปป้า และลูกน้อยทั้งสองของพวกเขา อาร์เธอร์ และเกรซ มีห้องนอนที่สวยงามสะดุดตาถึงหกห้องในบ้านหลังนั้น นั่นจึงเป็นสาเหตุตามที่ได้รายงานไว้ข้างต้นว่า ทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีมูลค่าถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ในขณะที่ความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ได้รับความสนใจ ก็มีรายงานว่าภายในคฤหาสน์ห้าชั้น ยังมีฟิตเนส ลิฟต์ และห้องสำหรับคนติดตาม มีแม้กระทั่งห้องดูหนังชั้นใต้ดิน เหมือนพระราชวังบักกิงแฮมของควีนอลิซาเบธที่สอง และคฤหาสน์แคลิฟอร์เนียของท่านดุกและดัชเชสแห่งซัสเซก มันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่พิปป้าย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเจมส์ และในไม่ช้าปี สองพันสิบเจ็ด คู่รักทั้งสองก็ได้เริ่มรีโนเวทบ้านด้วยเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ การปรับปรุงคฤหาสน์นั้นรวมถึงการเพิ่มห้องแต่งตัวแยกชายหญิง โดยเชื่อมไปยังห้องนอนหลักของทั้งสอง อีกทั้งยังมีเรือนเพาะชำและเครื่องปรับอากาศทั่วทั้งคฤหาสน์ ในระหว่างการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ คู่รักทั้งสองได้ย้ายออกจากคฤหาสน์และกลับเข้ามาอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นบริเวณที่เป็นส่วนตัวของครอบครัวมากนัก แต่พิปป้าได้อนุญาตให้แฟนๆ เห็นด้านในของห้องใดห้องหนึ่งภายในคฤหาสน์ เมื่อรูปภาพของเธอปรากฏขึ้นบนหน้าฟีดอินสตาแกรมของโรงเรียน เมแฮร์สคูล โดยเธอได้เป็นทูตของสถาบันการศึกษาสำหรับเด็กหูหนวก และเธอก็ปรากฏตัวข้างต้นคริสต์มาส ต้นไม้รอบๆคฤหาสน์ก็ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามด้วยโทนสีแดงและสีขาว ห้องที่มีรูปภาพก็ถูกทาด้วยสีครีมแบบเรียบง่าย และมีโคมไฟติดผนังทรงกระบอก เจมส์ สามีของพิปป้า ไม่ใช่หน้าใหม่เมื่อพูดถึงบ้านที่หรูหรา เนื่องจากบ้านหลังก่อนหน้านี้ที่เขาเคยอยู่มีเนื้อที่ถึง เก้าพัน ตารางฟุต มีระเบียงบนชั้นดาดฟ้า และอ่างอาบน้ำร้อนที่สามารถมองเห็นเส้นขอบฟ้าได้ มันตั้งอยู่ในเมแฟร์ พื้นที่พิเศษของลอนดอน และเขาได้ขายมันในปี สองพันหก ในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ แต่ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีรายงานว่าบ้านหลังนั้นมีมูลค่าถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านบาท ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวแพรว ดอท คอม และที่มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เดลิเมล ดอท ซีโอ ดอท ยู เค ค่ะ